ครับแล้วก็มาต่อกับ part ที่สอง เอ่อ The House of the Dead part part สองภาคสี่
นี่คุณต้นสอนเนาะ
chapter Lost
ร้อยเจลิส
ไม่ใช่ อ้าวยิงนี่ถูมาแล้ว Excellent Amazing You're good to go.
เข้าประตูจะเร็วแต่ถ้าไปทางซ้าย
เฮ้ยไอของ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  โดดมา
จะไปจะเข้าประตู
โดดมา
มึงจะเข้าประตูหรืออะไร
ฮะเข้า
เข้าประตู
เข้าก็ได้
โอเค
นักต้องเจอบอสอยู่ดีใช่ปะล่ะ
You really don't want to fight those things if you don't have to.
เฮ้ยมันยิงไม่ออกมันยิงไม่ออก
จอหน่อยจอหน่อยจอหน่อย
อ๋อต่อหน่อยฮะ แทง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 
หัวหัวหัว
แทงมาแทงมาแทงมาโดดโดด
ยิงเฉพาะตัวที่กำลังโดดอ่ะ เห็นแม่งในเจอร์อะไรกูว่าชนะตลอด
มันจะมีมันจะโจมตีคนที่ reload อยู่ใช่ป่ะ คนกำลัง reload บอกถึงผมไม่ยิงคนนั้นอ่ะ
ซึ่งผมจะเสียเปรียบนะครับผม reload ตลอดเลย
โอ้ยนอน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 เก่งนะเก่งนะเก่งนะ
ซ้ายเราต้องลุยแบบหนักๆโอเค
ซ้ายใช่ไหม ไป
เราต้องแบบข้างๆเว้ยกล่องมันเยอะ
ซ้ายจัดให้
กล่อง
Tired of this
โอ้โห
โอ้โหโดนมา
แม่งไม่มี เฮ้ยเจ็บยิงถังระเบิด
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวยิงถังระเบิดข้างหลังมัน
ไอ้สัตว์โทรศัพท์เข้า ใช่ปะ
เอ๊
เข้าปะ
เฮ้ยนอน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 
ครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ตรงตู้เกมอ่ะ
ตากล้องคนมีฝีมือเข้าอ่ะ
ต้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องกดเดินไปรับ เดี๋ยวให้โดนเดี๋ยวให้น้องกดเดินไปรับไอ้สัตว์ตัวเบาเกมดิ
นะเบาได้เหรอเรา
ฮัลโหลจ๊ะ จ้าโอเคจ้าจ้าจ้า
นี่พยายามสุดชีวิตเนี่ยไม่ให้โดน damage
โปมาแล้วโป
เรือโป
แล้วพวกมึงไม่เลิกเล่นเร็วๆเนี่ยกูจะทำ damage พวกมึงไรสัตว์
เฮ้ยไอ้มันเกม
ไปไวเลย
อะไรหนาแล้ว
ยิงกล่องแจมา เฮ้ยยิงถังยิงถังถัง
เออ ยิงถังแก๊สมานะถ้ามัน
น้องสดน้องสดรู้ป่ะคนเราอย่างนี้มีอารมณ์ทางเพศไม่ต้องไปเตะบอลเลยเว้ยใครเอาโคราชมาก็พอเนี่ย
เออใช่ให้ของเรามาก็ได้ดีกว่า
สปอนเซอร์ไม่ใช่
โอ้โหโอ้โหมาเต็มเลย เต็มเลย เซ็กซี่เต็มที่กับชีวิต
ไม่โดนแต่กู
อ๋อมเพื่อใคร
ระวังตัวตาย
เฮ้ยลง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  โอ้โดนคู่เลย
อ๋อมเพื่อใครกูจะตาย
Might be able to find some information.
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ไปไหนวะ
กูจะเอาอะไร
มันสดกูจะไปแลกเหรียญ
เท่าไหร่
ก็จะเหลือสิบขอแค่เหรียญเดียวตอนนี้ขอขอเหรียญเดียวขอก่อนโอเคขอบคุณมาก ตากล้องพูดมาถูก
ใช่เหรอเรียนเดียวเหรอ
ใช่ขอแค่เหรียญเดียว
ไหนตังกูอีกไอ้เหี้ยไหนกูเป็นภาระไอ้สัตว์
ยิงถังแก๊สมาดิครับยิงถังแก๊สเข้าไป ไอ้เหี้ยโดนแล้ว
บันไลแล้ว
ที่ผายแล้วเหลือชีวิตเดียว
บอสโหดด้วย
ทำไมมีระเบิดเหลืออยู่
ต้องโยนตอนมันเริ่มมาเหลือหลังครึ่งอ่ะ
เออ
ตอนมันยศตันอ่ะ
ลงไปนะ
เดี๋ยวบอกให้โยนตอนไหน
อันนี้บอสอะไรแมงมุมใช่ไหม
เดี๋ยวบอกให้โยนตอนไหน
ปวดแขนเลยอ่ะจริงต้องเขย่าเลย
Movie I saw.
กูเลยปวดแขนเนี่ยถือกล้องให้พวกมึงเนี่ยสัตว์ เฮ้ย มาถือทีนี้ มาถือให้มันทีนี้
หยอดจัดหยอด
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เอา
หยอดหยอดแล้ว
เฮ้ยหยอดยังอ่ะ
กูกำลัง
อ๋อสอง
เรียน
เรียกพวกมึงอ่ะหยอดมาแล้วแล้ว
โอ้ยโอ้ย ช่วยหน่อยดิ
ไอ้สัตว์ตังกูเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบแล้วนะ
เออ
เตรียมใช้คืนนะ
เฮ้ยช่วยหาเลยดิ โอ้ยแมงมุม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 
เคยเจอเปล่า ไม่เอาอีกนิเฮ้ยเลนแรก ไปดูตรงตู้เกมอ่ะเพื่อไป อ้าว
แมนชั่นชนะเหรอครับย้อนย้อน
รู้จักไหม เจอน่ะไปจองตู้ไว้ที
เกมโยนนะครับบอล
เดี๋ยวว่าเนี่ยโยงจางมันมาให้เล่นเกมตู้นั้นโดยเฉพาะนะเว้ย
ย้อนนี่
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละโมเกม
เกมมาเล่น มันเป็นเกมที่โมเอะมากเว้ย ไอ้เหี้ยเรียนก็ตก
ตายยังอ่ะเกมนั้นเป็นเกมที่โมเอะมากเว้ยแต่ยูพูดเนี้ยแม่งจะโดนกูเตะไอ้สัตว์
เสร็จยัง
จบแล้ว
รับไปตอนนี้ชัปเตอร์สาม